มาจิ้มไปหน่อยดิ
ทิมลงนั้นเน้นนทีน้อง
จิ้มขึ้นมัน
ใส่เกลือกบุดเดินเย็บก็ได้
มาที่
เดินเย็บแล้ววันนี้มันก็คือไม่ต้องตกใจยืนให้หนังกริบไปเลย เดินเย็บกับเกลือกว่า เพื่อ มันยบไปว่าพอเย็บปั๊บนิ่มมันก็ฉุนอันเดียวน้ำหนักเย็บดิ เดี๋ยวว่ามันข้าวหรูนี่หลานเปิดเทนมั้งเปล่า
นี่มันไม่มาที่นี่ก็ได้แต่ไม่หนีนะมันต่อไปมันโผล่หมักมันนี่
แกวกบากรู้แกวกกว้างก็
แต่นี่ต่อยบไปยบได้มีเรื่องตรงนี้
นับได้ทีนึง
เพราะว่ามันลึกไงเม็ดตัวมันเลยนี่
เด็กนะเลือกอิดโยมจริงนะดูเดือนเป็นนี่
ลมพัดเลย
ลงยุกหลังดินไป
ลมพัดอ่ะ
<coughs>
แต่ไม่เราตื่นมาแล้วมันจะไม่ฆ่ากูนี่ งับตรงนั้นวะ ฮะ ทำไมฆ่ากูนี่งับตรงนั้นวะทีนี้
ความพูดเลย
โอ้อยู่กว่างงูไม่ตันได้มาตึ้ง
ไปมันอินก่อนมันลงไว้วันนั้น
ไปตานี่นี่นะเลยนะ เตรียมติมไว้ตันนะเดียวนะออกเลย ติมกดยก ไม่ต้องซ้ำมันเปล่า กดไว้เลย <laughs> เราจำมาได้ว่าเราจำนี่มันไม่ยุ่งวิ่งแน่น้ำหนักเราไม่มี แล้วเมื่อตีปแล้วนี่นะมีเพนเห็นนะแถวบ้านคุณมัน
ก็ไม่กินก็ไม่อาจจะมันหมดหรอก
กิน
ก็ไม่ขาดด้วย
ก็ไม่อ้าเดี๋ยวคุณอ้าก็ไม่ค่อยอ้ากัน อ้าก็เอาแบบหายถาในความบังเอิญนะมัน
อยู่ที่นี่
นี่นะครับกำลังขุดกันต่อ
ไม่พบไม่พบ
ไม่ปรับมันอีกไปไหน มันไม่ออกไปตอนหกที่ พอตาออกไปรู้ว่าตรงนี้ไหนแล้วมันอยู่ไหนมันเวียนมาตรงนี้
แต่ว่าอยู่ตามลั่งมา ตั้งปีก็สอนลั่งนะทีแล้วถ้าอ้วนกลับ
ไม่อ้วนกลับ มันก้าวต่างกันในแต่ละตรงนี้
เอามันวิ่งในเมืองมา
มัน
อ๋อถึงวิ่งขึ้นมานี่ อ๋อ
ตึงมันม้วนตึงอันนี้ตึงเราวิ่งไปต่างนู้นเราหนูว่ามันยกต่างโน้กว่าตอนลงมันรุ่น
ก็มันดูนี่
แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันลึกเกินไหม
มาปลื้มไหมดีว่าอยู่ปลายไม้ครับลูก จริงอ่ะ
แต่ถ้าดูนี่มันมากัน
แต่ไม่ได้ไปเนาะป่ะ
แต่ถ้ามันออกต่างนี่ก็ทูดักอยู่ตรงนี้ทูตรงนี้นี่
เอ๊ะ
มันไม่ออกกันเลย
แต่เดี๋ยวเมื่อหนึ่งนู้นปั๊มก็ตึงผีวิ่งมันลักอีลักโยกลักหน้าก้นหนึ่งหนึ่งมันฉุนนะมันดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กมันเหลียวกลับพอเหลียวกลับเอ็นพอดีเลยมวนต่อหน้าต่อตาข้าวบับเข้าไป
นั่นนี่แบบนั้นนี่
จับไปเม็ดก้นก็ได้เดี๋ยวเดียวลักไหน
อย่างนั้นนี่
โอ้นุ่งเบารูบังเอ้ยไหมรู นะ
หลุมมันคุด
โอ้รูมันพุด
หมดคือพื้นเลย
<coughs> นี่ท้องรังนี่ไว้
ไม่ได้ยัน
เดี๋ยวออกก้น
อย่าหดมาก
ได้ขวัญไม้นี่เราได้ช่วยคุดกันดิ
พูดกันได้ดอก
ขวัญไม้ป้อยไม้ป้อยอีกเลย นี่เกลี่ยนี่ก่อนดิ นี่ท้องรังนี่นั่งเดียวขวัญไม้ป้อยเราอันกันเราได้ช่วยคุดกัน
เห็นไหม
นี่ส่งรัง นู่นตัดโคนให้ตรงนี้เตี้ยได้ไหม
หมดเด้งพี่
เราได้ช่วยคุดกัน
ไอ้กิ้งตามผู้เป้กันนั่นควันเลย กวาดนั่นนะ
เอาน้องพิมพ์ปลาไปปล่อยไป เขาได้ปลาเก่งไปกันได้
โอ้ไม่เอา
<laughs> นี่ตัดยานนี้ก็ได้
เลย
ตัดจุงจุง
เลย เพื่อมัน
เดี๋ยวมันออกมานะ ปักคลิปไปก่อนนี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ นั่นแหละคลุบเลยคลุบเลย คลุบตา เออ กูไม่น่าเลยนี่
เอาคุณมาคุดทำไมแกล้งเกินแกล้งเกิน
โอ้มึงอย่าปล่อยอ่ะ
ไม่ปล่อย
โอ้มึงท่ายไปกันนะ
แต่เพื่อดอยคุด
อ๋อมึงคุดเนาะ
คุดเอ๊ะทางนี้แกล้งเกินนี่เนาะ
นี่ครับจับไปแล้วนะครับเจอแล้วเจอแล้วนะครับพี่น้อง
อ๋อมันควัน มวนถึงนั้นเดี๋ยวมันรู้มันเป็นนี่ค่ะ โอ้คือตายควันโตคือตอนนี้นะ
ไปกันนู้นอีกกันนู้นก็ได้อยู่กันนู้นก็ได้ อยู่กันนี่จ้ะฟังกันดิ
ไปไม่ได้เนี่ยไปยำบักเนี่ยมึงเลยท้าก็ที่ฐานนี่ตุ้งไปหน้าอย่างเดียวนี่ป่ะ ไปไหนไม่ได้เลยนี่
ไม่ออกก่อนก็ได้ไอ้แกเราเชื่อมือเราคุดนี่นะ
กว่านั้นแย่เนาะนะ
เออใจมันควันโอ้มันไม่ควันควันไม่ได้มันก็อยู่เลยเราพูดเล่น เราตามไม่เตียนนี่พวกเรา
เจ๊รู้มาเดี๋ยวเอกมา
รู้ว่าเรารถมันมาแล้วเนี่ย
รู้แล้ว
แต่ว่าตีเดิมแล้วเจ๊แต่ว่าไม่พลาดทีนี้
ไม่ปัดไม่ปัดไม่ปัดอีตอกอะ
เออไม่พลาดที่ดอกว่าตีเดิม
แก ตีปลายไปร้านไม่ใจไร
แต่ทีนี้ส่วนมากกว่านี้พี่นะแต่ทีนู้น
มันไอ้นู้นมันตีน้ำอันนี้มันตีโดน
มันมีนั่นแหละแต่ว่า
มีลูกกันยังเยอะแนวแต่มันน่ายาก
มันไปเรื่อยบางทีมันไปตีแห้งดีได้
แกว่าเดี๋ยวป่าปั๊มจะได้ป่าปั๊มจะรอบ้านนู้นไว้ใต้ด้วย
ยิงยุ่นลงไปเรื่อยไหมไง
ปดหนูน่าใจปดไปประนู
ขึ้นบนนี่ขึ้นบนนุ่ม
โอ้ตัวเองไม่รู้ฟังด้วย ตัวเองมึงอย่าตกใจแน่หรอมันออกมันมวนมันบัด
เฮ้ยกุ้มที่ฟันยังไม่ตี กูตรงนี้
อันนี้เขาออกกัน
เดี๋ยวนี้มันไปกันนู้นก็
อย่าในที่ น่าใจ
อ้ว
ควันนะจ๊ะ
ถูกก็ยันวัดนะ
เราหยิกแค่บ้านนั้นนี่ไม้แตกแต่จุวันหยิกตัวนู้นแค่บ้านมันเป็นทุกอย่างในนี้เลือดเผือเลย
ยันอ้วน
หัวเรื่อยในไอ้น้ำมัน
นี่ตามปู
ไม่รู้เลยเนี่ยอะไรเนี่ยมันหลังตาตุ้มมันเลยอยู่มัน <laughs> นี่ทุกนี้
กลมหน้าจอกไอ้อุบัติ
ควันไม่เดิน ก็อยู่อะไรตามไอ้เจ๊
มานิดมันไปค่าเลย
นี่นะครับ
แต่ที่กูไม่ก่อยควันกูได้เลย
คลิปนี้ยาวนะครับคลิปหลายหลา
มาก็พอดีจริง ลักไปลักไป ลักไป ลักไป
หลังหมดเด้งเป็นเร็ว ควันป้องป้องป้องแกรักไหม เดี๋ยวปิดคลิปไปก่อน
ฟองจ้ะ
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ แต่หมูวิดานลง หมุนตัวมา กดไปปาร์ตี้เนี่ย เยอะ
นี่เกิดมาตาเดียวตัวนี้ปลาเอ้ยเอ็งเวียงถูกเองมาดิ
แล้วช่วยติดตัวไปไหนเร็ว นี่มายกขึ้นบ่ากวัดนกโดน
นั่นเลย
เหมือนอ้วนเลยนะช่วยอ้างเลยเอาไว้ได้
อะไรดังเหมือนมากอะไรดังอืดเหมือนมาก
เรา
<laughs> ขี้ยกเลย
เราเป็นมาบน
มันเที่ยวเลยตัว
ลงบนล่างเนื้อมันอย่าทิ่มเนื้อมัน
เลยไป
ตัวมันนั่น
ที่มันต่ำปื้อแล้ว
มามันเทือนตึงตึงตึงเลย งั้นน่ะขวางเสียงหนังกรูดกรูด นี่ฉันยกนี่ ติดกาล่างนิดเดียวเนี่ย น่ากลัวนะก็มัน นี่มันตัวอะไรวะ
ขี้ออกแต่ตัวเหี้ยตัวเหี้ย
อ๋อ นี่มันแย่นะครับแย่ตัวใหญ่นะครับ ไอ้นี่แย่ครับ นี่เอาแหล่ไล่ครับแหล่ไล่เห็นไหมแย่
ปากลอยแล้ว ทีนี้พักมันลงไอ้น้ำลงแค่ยามิ้นกินมาก่อยได้
ทีมิน
กินมิ้น ว่าไม่ยกตัวกันลงของได้วะ ยังจะขี้ย่างมาทางนี้โจโร มาทางว่าลุงนุ้ย
โอ้เก็บเอาตัดเก็บ เอาเก็บอย่างเดียว
น้อย เก็บอย่างเดียวดิ
อ๋อ
แต่ต้นนู้นแค่แต่ต้นไงต้นหาคน
ตัวใหญ่ได้กันนะ
สักโลได้มั้ย
ไม่หาเล็กมั้ง
สักโลได้มั้ย
โลงนะมึงไม่หมาตัวนั้น
เอาเนื้อออกเลยเอาในเครื่องในออกเลยก็เป็ดก็
ตัวกันดิ
นี่นะครับ นี่ออกมาแล้ว โอ้
เนียนเม็ดแล้ว
เนียนเป็ดเป็ดแล้ว
นี่นะครับ
ตัวตีไปเนอะอย่างนั้นไป
แย่ครับแย่แย่
ตัวตีไป ไม่ได้ตั้งใจ
นะครับ
มาจากนี่เลย
แย่นะครับ ได้แย่สองตัวครับวันนี้
บึ้นบึ้น
บนแย่ โลหนึ่งน่าจะได้ ตีแตกแล้ว
ตัวมันมีแล้วมัน
แต่วันนั้นได้ยังใช่ยังชอบอย่าใส่ร่วม
ครับตอนนี้ก็ได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับนี่นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หาห้านยุคโควิด นะครับ กินไม่เหลือเขาเลย ความชน โอเคครับผม